เอาอีกแล้วครับ เจ้าตลาดทุบดอลลาร์ครับเมื่อวานนะครับ เห็นล่วงหน้าถึง 3 ชั่วโมงเลยนะครับผม ในเมื่อเราเห็นเจ้าเท เราก็เข้าเทรดตามครับ ครับมาดูกันนะครับว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็ เมื่อวานนะครับผมก็ได้ทำมุมมองของเทรนไปนะครับผมว่าทั้งทองคำยูโรเงินปอนด์ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์เนี่ยยังมุมมองเป็นขาขึ้นอยู่นะครับให้ย่อ buy นะครับผมแล้วเขาก็ ย่อสั้นนะครับย่อตื้น ตั้งแต่เช้านะครับจนถึง1ทุ่มเลยนะครับผม1ทุ่มก็เป็นเหมือนกันหมดครับ เห็นไหมครับ เขาก็ไม่ค่อยไปไหนเลยครับผมหาจังหวะ buy อยู่ถึง1ทุ่มครึ่งถึง1ทุ่ม1ทุ่มครึ่งเลยครับ เนี่ยก็อยู่ถึงประมาณนี้นะครับ ออสเตรเลียก็ มีขึ้นเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมครับ คือมอง buy นี่คือไม่ได้น่าเกลียดเลยยังอยู่ในเกมอยู่เลยนะครับผมแล้วก็เกิดอะไรขึ้นนะครับผมทำไมเจ้าตลาดเขาอยู่ๆมาทุบเป็นขาลงนะครับผมก็ เหตุนะครับเริ่มต้นมาจากเงินปอนด์นะครับผมตอน1ทุ่มครึ่งผมว่าน่าจะมาจากข่าวเศรษฐกิจของประเทศอังกฤษนะครับผม เขา นะครับพอทุ่มครึ่งเนี่ยกราฟเหวี่ยงขึ้นมาแบบเต็มแท่งเลยนะครับผมก็แบบก็ค่อนข้างดีใจนะครับว่าเอ้ยเทรนเป็นขาขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่กลายเป็นว่า เขาก็เริ่มทิ้งตัวลงลงลงพอจบชั่วโมงนะครับจบ2ทุ่มนะครับกราฟเป็นขาลงเฉยเลยนะครับผมแล้วก็ ลงมาผมก็กด buy บ้างนะครับกำไร600จุดบ้างแล้วก็ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ ได้300บ้างก็เริ่มเอะใจแล้วว่าเอ้ยไม่ buy ละนะครับก็ ต้องมามอง sell หรือเปล่าเพราะว่าตัวอื่นไม่ขยับเลยนะครับผมทองคำนะครับ ของเขายังตอน1ทุ่ม 1ทุ่มครึ่งนะครับเขายังอยู่เท่านี้อยู่เลยครับแล้วก็มา2ทุ่ม เริ่มมาทำ new low ในโซนตรงนี้นะครับนี่คือ2ทุ่มยังอยู่เท่านี้อยู่เลยนะครับแล้วก็2ทุ่มครึ่งเขาก็ลงมา ประมาณนี้นะครับก็6ประมาณ600จุดอะไรเงี้ยครับ600จุดลงมาปุ๊บผมก็เริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะอย่างนี้ต้องเป็นขาลงแน่เลยเพราะว่าเจ้าเข้าแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดอลลาร์แล้วก็ยูโรครับผม ยูโรตอน1ทุ่ม ยังเป็นเขียวอยู่เลยนะครับยังเป็นขึ้นอยู่เลยแล้วก็ พอทองคำลงนะครับเขาก็เริ่มลงตอน2ทุ่ม2ทุ่มครึ่งอยู่เท่านี้ครับเท่านั้นแหละผมชัดเจนเลยว่า ยักษ์ล้มแล้วนะครับนี่ให้ดูยักษ์นะครับ ยักษ์มี 3 ตัวเวลาเจ้าตลาดเขาจะเล่นนะครับผมเขาจะล้มตัวใดตัวหนึ่งก็มักจะเป็นยักษ์อันดับ 2 กับอันดับ 3 เขาจะทำให้เห็นก่อนนะครับผมก็อาจจะไปล้มที่ยูโรหรือว่าล้มที่ดอลลาร์นะครับ ล้มที่เงินปอนด์นะครับ อันดับ 2 อันดับ 3 นะครับ แล้วก็อันดับ 1 ก็จะตามมานะครับ ก็คือทองคำนะครับผม นะครับ ทีนี้ม้านอกสายตาอย่างออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ย ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งเขาจะวิ่งตามทิศทางของยักษ์ล้มนะครับผม ก็ เมื่อวาน ล้มเงินปอนด์ถึง 1 ชั่วโมงเลยนะครับ กว่าที่ทองคำและยูโรเขา จะมองเห็นว่าเทเป็นขาลงนะครับ คิดดูว่าเมื่อวานเจ้าตลาดเหนื่อยขนาดไหนใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะล้มยักษ์ 3 ตัวได้ครับผม เท่านั้นแหละครับผมก็ มาดู ออสเตรเลียครับยังเป็นขาขึ้นอยู่เลยครับเห็นไหมครับเขาเขียว2 ทุ่มเขาเป็นแท่งเต็มมากเลยเขียวขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ในขณะที่นิวซีแลนด์ก็เกือบจะเสมอ high เดิมครับผมเขียวมาขนาดนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ จากตรงเนี้ย พอจบ 1 ชั่วโมงครับ จบ2 ทุ่มปุ๊บ จบ1 ทุ่มนะครับ พอเข้าแท่ง2 ทุ่มปุ๊บเขียวมาขนาดนี้ผมก็กระหน่ำ sell เลยครับ ก็ summer sell เลยครับ กด sell กด sell กด sell ในขณะที่ buy นี่คือทิ้งเลยนะครับ ขาดทุนช่างมันเพราะว่าตอนนี้เจ้าเข้าแล้วนะครับผมก็ ใช้เวลาถึง4 ทุ่มครับผมกว่าที่ ม้านอกสายตาอย่างออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์เขาจะลงนะครับผมสรุปนะครับ เจ้าเข้านะครับ ทิ้งเจ้าเทดอลลาร์นะครับ โดยการล้มยักษ์ตัวที่ 3 นะครับ เงินปอนด์ USD ตอน1 ทุ่มครึ่งนะครับผม แล้วก็2 ทุ่มครึ่งถึงจะทำให้ยักษ์ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกทองคำตัวที่ 2 เงินยูโรล้มตามนะครับผม ทีนี้ ยักษ์ตัวไม่ใช่ยักษ์ม้านอกสายตาตัวอื่นก็เลยล้มตามนะครับ นี่คือวิธีเทรดของผมนะครับผมเข้าตามเจ้านะครับผม ท่านใดที่เพิ่งเริ่มเข้ามานะครับ ถ้าอยากได้ความรู้ดีๆ แบบนี้นะครับ ผมได้ทำคลิปอย่างมากมายนะครับ ไปหาดูในโปรไฟล์ดูนะครับ ดาวแดงก็คือความรู้เริ่มต้นนะครับ สำหรับใครที่อยากมีความรู้ในการเทรดนะครับ อยากเป็น day trade นะครับผมก็สอนจังหวะจุดเข้าจุดออกนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือ หาจุดกลับตัวจุดเปลี่ยนเทนะครับ แล้วก็การหาสัญญาณจากเจ้าตลาดว่าเจ้าตลาดเขาจะเล่นขึ้นหรือเล่นลงนะครับผม ฝากผลงานดีๆนะครับผมได้ทำคลิปอย่างมากมายนะครับ ในการสอนเทรดฟรีเพื่อนๆก็ไปหาเรียนดูได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยาก ได้ห้องแชทฟรีนะครับผมก็กดลิงก์ มาที่โปรไฟล์ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะนำเข้ากลุ่มนะครับในการแชร์มุมมองของกราฟนะครับพวกดอลลาร์ต่างๆทองคำ ยูโรเงินปอนด์นะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับผมก็ได้ฟรีหมดนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็เพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพก็มีหลักสูตรสอนเต็มรูปแบบนะครับผมก็จะเป็นคอร์สจ่ายเงินนะครับผมก็จะสอนทั้งระบบ swing trade ก็คือทำกำไรระยะยาวนะครับผมเป็นการเทรดที่ไม่ต้องเน้นการเฝ้าหน้าจอนะครับเป็นการหาเทรนหลักนะครับจาก time frame 4 ชั่วโมงแล้วก็ day trade นะครับการหากำไรทุกวันแต่ว่ามันก็ต้องอาศัยการ เฝ้าหน้าจอหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้ทุกวันนะครับผมแล้วก็ พิเศษนะครับสำหรับคนที่ อยากเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพเป็นคอร์สเต็มของผมก็คือผมสอนให้ ทำเงินแก้เกมแก้พอร์ตแล้วก็ Copy Trade ด้วยนะครับผมมันสำคัญมากๆเพราะว่าผมในห้องฟรีผมไม่ได้แนะนำอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมแต่ถ้าใครที่จ่ายเงินเข้ามาผมดูแลพอร์ตของท่านนะครับเป็นพี่เลี้ยงเพื่อให้ท่านที่จะทำกำไรได้อย่างมากมายนะครับผมแล้วก็คืนทุนจากการสอนนะครับก็ พาทุกคนไปถึงตลอดรอดฝั่งนะครับพายเรือไปถึงฝั่งฝันนะครับผมก็สนใจก็ สอบถามคอร์สกันได้เลยนะครับ